เดี๋ยววันนี้เราจะพาไปดูต้นไม้ของเรา แต่ช่วงนี้ฝนมันตกเนาะเราไป เราตัดหญ้าไม่ได้ มันก็ค่อนข้าง ค่อนข้างอะไรนะ <laughs> มันดูไม่สวยอ่ะ นะครับ แต่จะถ่ายให้ดูก่อน ก็ตอนนี้เราก็พามาดู ต้นสักอายุสี่เดือนเนาะ ใช่ไหมน่าจะสี่เดือน
ใช่ค่ะ
ประมาณสี่เดือนนะครับ อันนี้เราเอาหญ้าไม่ทัน มันก็เลย มันก็เลยสูงมาก
เหยียบเหยียบให้มันหน่อยสิ
ได้เหยียบให้มัน แต่มันแต่มันก็สูงอยู่นะ มันแตกใบได้ดี มันพยายามแซงหญ้า แต่เราเราใช้เบอร์ใหญ่มันก็เลย ค่อนข้างสู้กันได้ นะครับ เนี่ย ลำต้นก็ขยายอยู่นะ อันนี้คือ ปลูกได้แล้วสี่เดือนนะครับ ต้นพันธุ์เราเราความสูงที่เราได้มาเนี่ย มันเฉลี่ยอยู่หกสิบเมตร
ฮะหกสิบเซน
ไม่ใช่ หกสิบเซนพูดผิด
หกสิบถึงเจ็ดสิบเซน
มันคือ หกสิบถึงเจ็ดสิบนะ ที่เราได้มานะครับ
ใช่ เราได้ต้นเท่าไหร่
ต้นละห้าบาทนะที่เราเคยที่เราเคยลงคลิปไปแล้วอะ แต่เริ่มต้นจริงๆอะถ้าเตี้ยกว่านี้มันต้นละสามบาท อันนี้คือราคาส่งแล้วนะครับ ที่เราไปได้มาเนี่ยเนี่ย คือมันใหญ่นะ ไม่ว่าไม่ใหญ่ เพราะนั้นใครที่ ไอซื้อต้น ต้นกล้าของไอต้นสักเนี่ย ซื้อใหญ่ไว้ก่อนเพราะว่าเผื่อ เผื่อเผื่อหญ้าพวกนี้นะครับแต่เดี๋ยวให้มันแรงสักนิดก่อน ช่วงนี้มันหน้าฝนเนี่ยน้ำมันเยอะเราทำไม่ได้เนี่ยมันเป็นเลือดใสแล้วเนี่ย เราก็เหยียบเหยียบนิดนึง เนี่ย เมื่อมันได้แสงเนี่ยมันมันก็จะใบใหญ่มากนะครับพันธุ์ที่เราได้มาเนี่ยคือใบใหญ่ เนี่ยใหญ่กว่าฝ่ามือเนี่ย
อันนี้คือมันถ่ายใบหมดแล้วนะเนี่ย
ถ่ายไปหมดแล้ว มาดูบางต้น บางต้นมันก็พยายามเกิด อันนี้คือต้นเล็ก มันก็ต่างกัน อันนี้ก็เกิดมันก็ไม่มันไม่ตายนะ มันก็พยายามเกิดของมันอยู่ ถึงแม้ว่ายอดมันจะอันนั้นแล้ว เนี่ยก็ต้นขนาดเนี้ย
มองแทบไม่เห็นเลย
มองแทบเห็นคือยอดมันหักไปที่จริงมันสูงประมาณนี้แต่มันแตกขึ้นมาใหม่
อืมกิ่งเก่ามันตาย
มันแตกขึ้นมาใหม่คือยอดยอดเก่ามันตายมันแห้ง
มีอีกไหม
ส่วนตรงนี้นะครับมองเห็นตรงเนี้ย ก็คือมันไม่มีหญ้าหรอกแต่ว่ามัน ไม่ค่อยโตเท่าไหร่ไม่รู้ว่าลงไปได้หรือเปล่า
มันไม่ลงนะ
ได้ได้ มันก็แห้งนะหวาน เนี่ยครับ ดู ก็ต้นขนาดเนี้ย สี่เดือนเองนะครับ หกสิบถึงเจ็ดสิบเซนเฉลี่ยนะ เนี่ย
อืมก็
เนี่ยก็ ก็ถ่ายใบใหม่หมดแล้ว
โตจากเดิมหน่อยนึง
ใช่
เพราะว่ามันเอาหญ้าไม่ค่อยได้
คือดินดินแต่ก่อนเนี่ยมันเป็นแปลงนามาก่อน ตรงนี้ยังปลูกข้าวนะครับเนี่ย ฝั่งนี้ยังปลูกข้าวเพราะน้ำมันไหลลงนี้
มีแต่หญ้า <laughs> มีแต่หญ้า
ครับ มีแต่หญ้า ครับ ตรงนี้ ก็ ยอดเก่าน่าจะเสียไปแล้ว มันขึ้นยอดใหม่แล้วมัน ใบมันเยอะมากนะแตก เนี่ย สูงนะสูงสูง ถือว่าใช้ได้เลย
มันรอดก็โอเคอ่ะ
ก็ถือว่าโอเคอยู่
อืม
เดี๋ยว เดี๋ยวให้มันให้มันแล้งกว่านี้ก่อนให้มันเอ่อ ให้ให้ดินมันแห้งกว่านี้ก่อนเดี๋ยวเราจะมา ไอ้ ตัดหญ้ากันเรามีรถ เนี่ยพยายามแตก ก็ต้นเท่านี้แล้ว สี่เดือนแต่ว่าถ้าตรงไหนที่ไม่มีหญ้าแล้วแสงมันถึงเนี่ย มันต้นใหญ่มากนะครับต้นใหญ่
อืม
มาดูต้นนี้ ต้นนี้ มีการแตกกิ่งข้างล่างนะครับข้างบนก็แตก ข้างล่างก็แตก นี่ฮะ แตกกิ่งขึ้นมาอีกข้างล่างอีก ข้างบนก็มี ครับเดี๋ยวเราจะต้องมีการแต่งกิ่งบ้าง อันนี้คือสี่เดือน
ต้องเอาปุ๋ยมาใส่ให้มันบ้างนะเนี่ย
เราเคยใส่ไปรอบนึงแล้วแต่ว่าไม่ทั่ว
ใช่
อันนี้คือต้นสักเนาะฝั่งนี้จะเป็นแปลงต้นสักหมดเลย
ฝั่งนู้นจะเป็นยางนา
ฝั่งนู้นจะเป็นยางนา
หลังพี่ก๊อฟมาเป็นยางนา ดูสิ ดูป่ายางนา <laughs> มีแต่หญ้า หญ้าท่วมหัวเลยนะเนี่ย
มีหญ้าท่วมหัว ส่วน ต้นไม้อยู่ตรงไหนเอ่ย
ต้นยางนาน่ะไม่แบบไม่ค่อยโตอ่ะมันเหมือนมันโตช้าไงไม่รู้
อันนี้เราดูไม่ได้นะไม่รู้ไม่รู้อยู่ตรงไหน
ก็นี่ไงกะเอา มันก็จะชนชนกันนั่นแหละ
ชนกันตรงนี้นะ เดี๋ยวดูตรงค่อยๆนี่ อันนี้คือ เราเอาหญ้าไม่ทัน เราหาเลย หาเลยไป หาเลย อ่ะเจอแล้วหนึ่งต้น
อืม
หนึ่งต้นอยู่ตรงนี้ ริมสุดตรงนี้ มันก็ พยายามโตอยู่โตอยู่ นะครับ นี่ฮะ
นี่เจอละ
ต้นต้นนี้ พยายามโตอยู่ ก็ปลูกติด
ไหน
คันนาอะไรตรงนี้เลยครับนี่คือต้นยางนา นี่ต้นยางนา นี่ต้นนี้เลย ต้นเล็กนะเรา เราได้มาก็เบี้ยเล็กไม่ได้ว่าต้นใหญ่
เอ้ยมันโอเคอยู่
ต้นใหญ่เราเราได้มาคือต้นเล็ก
คือ ได้มาก็คือต้นเล็กมากอะ
ต้นเล็กต้นเล็ก
ต้นเล็กมากแล้วก็ ใบไม่ค่อยเยอะ ใบมีแค่สองสามใบ ก็ต้นละห้าบาทเหมือนกันที่ได้มา
เราเน้นราคาถูกเพราะว่าเราปลูกเยอะ
สังเกตดูแล้วก็จะมีไม้จิ้มอ่ะ
เนี่ยไม้
เราเราจะมีไม้จิ้มตลอด เพราะว่าให้ให้สังเกตง่ายๆเออ แต่คนที่เขาปลูกให้เราเขาก็ลืมเอาจิ้ม
บางต้น
<laughs> กลับคืนอย่างเงี้ย
อันนี้นะฮะ ก็ก็เกิดอยู่
เกิดอยู่ใช่ไหม
เกิดอยู่ แต่ก็ยังสู้แสงไม่ได้เพราะว่า
พี่ก๊อฟเชื่อไหมตอนที่หวานมาใส่ปุ๋ยอ่ะ อ่า หวานก็ใส่ทุกต้นเลยนะ แล้วสังเกตดูจำนวนต้นไม้ที่ที่บอกว่าตายเยอะที่สุดก็คือจะเป็นต้นสัก จะตายเยอะกว่าเพื่อน รองลงมาเป็นพยุงและยางนาคือตายน้อยมาก แต่ว่าต้นมันไม่ค่อยโต
ต้นไม่ค่อยโต
เออ
มันรอรอจังหวะมันขึ้นเฉยๆ
เราจะกลับทางเดิมไหม
ตรงนี้ก็เป็นต้นที่ อยู่ใต้ใต้ต้นไอ้มะม่วงแล้วก็หญ้าไม่ค่อยเกิด มันก็เลยเกิดได้ได้ดีเราเอาหญ้าทันนะครับทันเวลาดูดูครับใบ อันนี้คือใบสักนะ ศอกนึงอ่ะ ความกว้างของใบอ่ะดูสิครับ เต็มศอกตรงนี้ อันนี้คือสี่เดือนครับ สี่เดือนอันนี้ก็ทัน อันนี้ใบใหญ่ ใบใหญ่ลำต้น อวบไปแล้ว เนี่ยครับ คือลำต้นโตไปแล้ว คือสูงระดับนี้เลย เราได้มา หกสิบถึงเจ็ดสิบเซนค่าเฉลี่ยนะต้นละห้าบาท นี่คือใหญ่อ่ะ ใหญ่มาก คือใหญ่คือสวยนะฮะที่มองไปคือตัดรอบแล้วรอบนึงแต่ก็ยังไม่ไม่ไม่เท่าไหร่ อันนี้ ตรงแปลงนี้แม่เป็นคนตัดให้ อันนี้ฮะ ที่ของเราเนี่ยไม่จำเป็นต้องยกร่องนะเพราะว่าที่มันแห้งอยู่แล้วถ้าเปิดน้ำคือมันแห้งอยู่แล้วนะครับอันนี้คือต้นที่ไม่สมบูรณ์ ถ้าต้นสมบูรณ์ก็ต้นอย่างที่ว่า ก็ ต้นสักเนี่ยตายตายเยอะกว่าต้นต้นอื่นนะ นะครับมันก็มีตายบ้าง เดี๋ยวเราจะเอามาซ่อมแหล่งเดิมนั่นแหละที่เราเคยทำวิดีโอไปแล้ว